สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้แบงค์มาอยู่รถกระบะที่ผ่อนถูกยกสูงปีใหม่ครับผมเดี๋ยวมาชมอะไรเลยครับผมนี่เลยครับผมเจ้าตัวโคโลราโดปี 2013 2.5 LT นะครับผมคันนี้ป้ายแดงบอกแล้วว่าประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับแต่วันนี้ผมมา เสนอที่ราคาคุ้มค่านะครับโปรโมชั่นสุดๆเลยคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาชมรถก่อนครับผมคันนี้นะนี่คือเชฟโคโลราโดนะครับเครื่องดีเซลนะครับข้างหน้านะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะครับ กระจังหน้าโครเมียมจากศูนย์เชฟโรเลตเลยนะคันนี้นะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าครับแถมใครซื้อไปนะครับได้นี่เลยทะเบียน 2589 ทะเบียนสวยเลยนะได้ทะเบียนนี้เลยครับไม่มีเปลี่ยนทะเบียนนะครับผมคันนี้นะครับบอกว่าดูด้านข้างกันหน่อยนะด้านข้างจะเป็นแม็กนะครับ แม็กแท้จากโรงงานแข็งๆเลยทีเดียวยางออฟโรดนะยางขอบ 16 ครับออฟโรดเลยแต่งมาเรียบร้อยนะมีบันไดคู่ข้างครับผมคันนี้ บันไดข้างจากศูนย์เหมือนกัน Open Cab นะครับลูกค้า Open Cab โอ้โหห้องโดยสารแบบว่าที่นั่งกว้างขวางมากคันนี้สุดยอดมากนั่งได้สะดวกสบายเหมาะการเกษตรเหมาะการค้าขายเหมาะกับการทำงานคือง่ายว่าขี่ไปไหนมาไหนก็เชิดหน้าชูตาเพราะเป็นรถตัวสูงนะครับผมคันนี้นะ ด้านหลังนะเป็นไงบ้างครับด้านหลังบรรทุกโอ้โหได้เยอะนะโคโลราโดคันนี้ไม่เคยเจาะคอกไม่เคยเสริมแหนบสภาพเดิมๆเลยคันนี้ เดิมจริงๆนะเห็นไหมครับตา เชฟโรเลต 2.5 นะครับผมเครื่องดีเซลโคโลราโดคันนี้สภาพเดิมนะคันนี้กันชนหลังก็มีนะ บอกเลยว่าคันนี้เอี่ยมมากเอี่ยมจริงๆใครได้คันนี้ไปคุ้มค่ามากเป็นรถบ้านมือเดียวบอกเลยว่าราคาวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะใครดูคลิปผมวันนี้นะราคาพิเศษคันนี้นะครับเงินสดตัดโปรเหลือเพียงแค่ 339,000 บาทใครอยากได้โปรโมชั่นช่วยผ่อน อันนี้เท่าไหร่คันนี้บอกว่าปีนี้จองก่อนสิ้นเดือนนี้เนาะ30เนาะ คันนี้ได้ไปเลยครับ ผ่อนเพียง 3,000 บาทโอ้โหคุ้มค่ามากผ่อนเพียง 3,000 บาททั้งปีนี้เลยปีหน้าเริ่มผ่อนเพียง 6,000 บาทกระบะยกสูงผ่อน 6,000 บาทงวดปกตินะปีนี้ผมช่วยผ่อนครับพี่ผ่อนเพียง 3,000 บาทครับใครสนใจเชฟโรเลตโคโลราโดคันนี้นะยกสูงคันนี้ราคา 300,000 อยู่ในใจท่านทุกคนนะครับผมลูกค้าสนใจคันนี้ติดต่อผมที่เบอร์ 094 526 0324 ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้กลับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ